วรุตาอยากย้ำอีกทีนะคะว่า บ้านคือสถานที่ที่เราอยู่ที่ไหนก็ตาม เราอยู่แล้วเราสบายใจ ไม่จำเป็นว่าสถานที่แห่งนั้นจะต้องเป็น วรุตาถึงปากช่องแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะว่า หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์บ้านเป็นอย่างไรบ้าง ตามถนนหญ้าก็ขึ้นเต็ม ตดหมูตดหมาเลื้อยเต็มถนนเลยค่ะ มาถึงก็เห็นโอ้โหหญ้า ขึ้นสูงขนาดนี้เลยค่ะ หญ้าขึ้นแซมต้นฟ้าประทานพรเลยค่ะ หญ้าขึ้นสูงพอกับต้นอะโวคาโดเลยค่ะ มุมนี้ เคยให้ลุงแกถางตอนนี้เต็มไปด้วยหญ้าหมดแล้วค่ะ สภาพทั่วไป รู้สึกแห้งแล้ง ต้นลีลาวดีทิ้งใบหมดแล้วค่ะ ต้นราชาวดีที่เคยออกดอกสีขาวตอนนี้ทิ้งไว้แต่ดอกที่ร่วงโรยผ่านไปเรียบร้อย มะละกอต้นที่ดกต้นใหญ่ต้นนี้ก็ใบก็เริ่มเหี่ยว แล้วก็เริ่มมีน้ำยางก็ออกแสดงว่าเขาขาดน้ำค่ะ ต้นจิกน้ำก็เหลือไม่กี่ใบ ต้นพลวงคามก็ทิ้งไว้แต่เพียงร่องรอยของการมีดอก กล้วยไม้ก็เหี่ยวแห้งไปตามกาลเวลา บรรยากาศแบบนี้นะคะ คือไม่ใช่หน้าฝน หญ้าเขาก็จะขึ้นช้ามาก แต่ยังไงเราก็ยังต้องตัด เพราะว่าบางส่วนเขาก็ยังสูงอยู่เหมือนเดิมค่ะ หญ้าไม่ว่าจะอยู่มุมไหนเขาก็สามารถขึ้นได้นะคะ สามีก็เลยหลังจากที่หลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเธอเดี๋ยวฉันจะตัดหญ้าแล้วนะ ต้นกล้วยก็เริ่มแห้งแล้งไปตามสภาพ เดี๋ยวจะไปดูหนองน้ำกันนะคะว่าหนองน้ำของวรุตามีน้ำอีกไหมหนองน้ำยังแห้งเหือด มีน้ำอยู่แค่ไอ้ก้นบ่อนิดเดียวเองค่ะ หนองนี้นะคะลึกประมาณ 6 เมตรได้ แต่ก็ยังแห้ง ปีนี้เราจะแล้งขนาดไหนกันคะเนี่ย หันมามองดูดิน ดินยังแตกระแหง ต้นยางนา สภาพตอนนี้ ต้นนี้ก็น่าจะตายเลยค่ะ เคยเป็นอดีตรังแตนนะคะเนี่ย ตอนนี้เขาก็ทิ้งร้างรังไปแล้วค่ะ ส่วนต้นยางนาคู่ต้นนี้ ข้างล่างยังพอมีแต่ยอดได้หายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับมาดูมะขามหวาน เหลือแต่ความว่างเปล่า เน่าหมดเลย หล่นใต้พื้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ต้นมะเดื่อยังตายเลยค่ะ ต้นประดู่แดงมุมนู้นต้นยางแคนา สภาพ ไม่รู้ว่าจะบอกอย่างไรก็คือเศร้ามากเลยค่ะ คิดถึงบ้านกลับมายืนอยู่ตรงที่เดิมของเราค่ะ นั่นก็คือบ้านที่นี่บ้านที่ปากช่องค่ะ สามีเริ่มลุยแล้วค่ะ ตอนนี้วารุตาก็อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ได้กลับมาอยู่บ้านที่ปากช่อง แล้วก็ได้กลับมาเห็นสภาพซึ่งมันเหี่ยวแห้งแล้วก็จากกาลเวลาจากฤดูกาลจากสายลมที่พัดกระหน่ำตลอด แล้วก็มันก็เลยทำให้ต้นไม้ของเราดูเหี่ยวแห้ง แต่ไม่เป็นไรค่ะ วารุตาได้กลับมาบ้านมาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้มีเวลาได้ดูแลเขาเหมือนเดิม คำว่าบ้าน วารุตาอยากย้ำอีกทีนะคะว่า บ้านคือสถานที่ที่เราอยู่ที่ไหนก็ตาม เราอยู่แล้วเราสบายใจ ไม่จำเป็นว่าสถานที่แห่งนั้นจะต้องเป็นสถานที่ใหญ่โต สถานที่ที่แบบอลังการ สถานที่อะไร สถานที่ที่เราอยู่แล้ว เราอยู่แล้วเราสบายใจ อยู่แล้วสุขกายสุขใจ นั่นก็คือคำว่าบ้าน ถึงแม้ว่าบ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านหลังเล็กๆ จะเป็นบ้านที่ดูแล้วแทบจะไม่มีอะไรเลย แต่เราอยู่แล้วเราสบายใจ นั่นก็คือความหมายของคำว่าบ้านจริงๆเลยค่ะ แล้วก็วารุตากับแฟนเมื่อเราได้กลับมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันก็คือความหมายของคำว่าบ้านจริงๆ แล้วบ้านที่เยอรมันล่ะ ความหมายมันคืออะไร มันไม่ใช่บ้านหรอ เมื่อเราจากที่นั่นมา ที่นั่นอดีตก็เคยเป็นบ้านของเราบ้านซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้ที่อยู่อาศัยให้ความอบอุ่น ให้กับคำว่าครอบครัว เพราะเราอยู่พร้อมหน้ากันพ่อแม่ลูก รวมถึงให้อาชีพ ให้เงิน ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พอเราสละจากตรงนั้นมา เรามีบ้านหลังใหม่ ซึ่งเป็นบ้านหลังที่เราอยู่ปัจจุบัน ความหมายของบ้านที่เยอรมัน ความหมายมันก็เปลี่ยน มันเป็นความหมายของคำว่าบ้าน แต่ไม่ใช่บ้านที่มันมีความหมายลึกซึ้งเหมือนกับบ้านที่ปากช่อง เราจะให้ความหมายกับที่นี่ เพราะว่าที่นู่นมันก็คือบ้าน แต่เป็นบ้านที่เราไม่ได้อยู่แบบเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ประจำแล้ว แล้วก็ที่ตรงนั้นลูกสาวเขาก็อยู่ แล้วที่ลูกสาวอยู่เขาก็มีความรู้สึกว่าที่นั่นคือบ้าน เหมือนกับว่าเป็นบ้านของลูกสาว ไม่ใช่บ้านของเรา แต่บ้านของเรานั่นก็คือที่นี่ค่ะ ก็เป็นอีกช่วงจังหวะอีกชีวิตของชีวิตที่เราก็เรียกว่ามีการแปรผัน มีการเปลี่ยนผันไปตามกาลเวลา เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องคงแบบนี้เสมอไป บ้านหลังนี้ก็ต้องเป็นบ้านที่เราอยู่ตลอดไป มันก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ในอนาคต ซึ่งวรุตาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เช่นเดียวกัน แต่ณปัจจุบันวรุตากำลังจะบอกว่าที่นี่คือบ้านของเราค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรานานๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย